ก็ปวดเข่าค่ะ ปวดมันจะปวดมาเป็นระยะ แต่ช่วงตอนนั้นมันก็ปวดไม่ค่อยแรงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอมานานๆเข้ามันก็เริ่มปวด มันก็เริ่มบวม
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยแบบทำยังไงดีเนาะ เขาก็แนะนำให้ไปผ่าก็ลูกชายก็บอกว่าไม่ผ่าแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้ไปฉีดก็คิดดูก่อน
<laughs> ค่ะ
ก็เลยนอนดูก็
ค่ะ
เปิดคลิปเปิดไอ้นี้ดูก็เห็น
ค่ะ
สะดุดว่าตัวนี้ เขาท่าเนาะ ก็ลอ
อืมค่ะ
งฟังดู
ค่ะ
พอฟังเสร็จก็ จดเบอร์ไว้เลย
ค่ะ
จดเบอร์แล้วให้แฟนโทรไป
ค่ะ
ลองโทรหน่อยซิว่ามันจะดีเหรอ
ค่ะ
ก็เห็น กี่กล่องกี่กล่องมาก็ไม่เห็นจะดีก็ลองดูเราถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้ใช่ไหม
อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ แล้วก็หลังจากที่เห็นโฆษณาเนาะของคุณพี่อุทัยที่ว่าอยู่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ
ใช่ค่ะ
เห็นเขาทานแล้วก็เห็นผล
ใช่เห็น ของก็ละก็ของป้าที่อยู่
สระบุรีอ๋อ
สระบุรีด้วย
ค่ะ
ก็เลยว่า เขาบอกว่าขึ้นเขาเขาก็ยังขึ้นได้แล้วเราล่ะก็ลองดู
ค่ะ อาค่ะ ค่ะ จากที่แบบหลังจากอาการปวดนั้นลดลงแล้วอะค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ คือแบบทานไปแล้วปวดแล้วหลังจากที่ปวดมากๆค่ะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็มันก็ไม่ค่อยปวดแล้ว
อืม ค่ะ
มันไม่ทรมานเหมือนตอนนั้นอะ
อืมค่ะ
ตอนนั้นโอ้โหสุดยอดเลย
อืม ค่ะ ตอนนั้นทรมานมากเนาะ ตอนนี้ก็หายปวดแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะ ก็เดี๋ยวถามความประทับใจอะค่ะ ถ้า ถามความประทับใจพี่บัวผันนะคะว่าประทับใจอะไรบ้างคะกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนี้บ้างคะ
ก็ประทับใจที่ว่า
ค่ะ
มันแบบ เขาดีจริงๆค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่ดีจริงก็คงไม่กินแล้ว
อืมค่ะ ถ้าถามความมั่นใจค่ะว่าแบบผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยช่วยฟื้นฟูเกี่ยวกับไขข้อได้เป็นอย่างดีอยากให้พี่บัวผันพูดนิดนึงอะค่ะ
ก็ มันก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะมันก็ดีอ่ะ
ค่ะ
เหมือนกับเราอ่ะ ได้ เข่าได้ขาเราคืนมาเงี้ย
อ๋อ
ปวดแล้วก็แสบร้าวตามเหมือนไม่ใช่ปวดกล้ามเนื้อธรรมดาแต่เป็นปวดเหมือนปวดแสบเหมือนปวดเข้าไปในกระดูก
ค่ะ อ๋อ ปวดแสบปวดร้อนนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ก็เห็นบอกว่าเมื่อก่อนแบบงอเข่าไม่ได้ด้วย
ใช่ครับมันตึงครับ
ค่ะ อ๋อ มันตึงนะคะค่ะเป็นมานานหรือยังเอ่ย
ตึงมาก ประมาณปี60ครับ
ปี 60 ก็เป็นมานานเนาะค่ะแล้วได้ไปรักษาแบบทางเลือกตัวอื่นมาบ้างไหมคะ
ใช่ครับ ไม่ครับคือด้วยเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรอะครับ
ไม่เนาะ อ๋อ แล้วคุณพี่รู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูลทางช่องทางไหนคะ
ทางดูทางยูทูบครับ
ยูทูบเนาะ ก็ทำไมถึงตัดสินใจที่จะเลือกผลิตภัณฑ์ดีบูลเพื่อฟื้นฟูเรื่องกระดูกคะ
มัน จะให้ใครช่วยดีอะก็ไม่มีใครช่วยได้แล้วนอกจากตัวเราเอง
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจ
แล้วเห็นเขาทานดีก็เลยเปิดใจลองทานเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วหลังจากที่ทานนะคะคุณพี่สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามีอาการดีขึ้นยังไงคะ
ผมทานไปรู้สึกจากกล่องหนึ่งกล่องที่ 2ประมาณสัก1ซองมั้งครับ
ค่ะ ค่ะ
ซองหนึ่งซองที่2
ค่ะ
รู้สึกอาการที่มันขัดๆแล้วมันอาการตึงอะ
ค่ะ
มัน มันผ่อนคลายมันไม่ตึงเลย
อ๋อค่ะ
คือปกติที่เคยโทษนะครับเข้าห้องน้ำ
ค่ะ ค่ะ
เป็นห้องน้ำธรรมดาเนี่ยนั่งขาเดียวครับ ประมาณสักปีกว่า
อ๋อ อ๋อนั่งขาเดียวนะคะอ๋อเรียกได้ว่าทรมานมาก
ยืนใช่ครับ แล้วทุกวันนี้ก็ใช้ได้สองขาแต่ก็ยังไม่กล้าลงเต็มที่แต่ก็รู้สึกดีขึ้น
ๆอ๋อ ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะคะทานเพียงแค่ไปแค่1กล่องกับอีกซองกว่าๆนะคะก็ผลลัพธ์ชัดเจนมากๆเมื่อก่อนเคยปวดเสียวตอนนี้หายปวดแล้วเส้นที่เคยตึงนะคะเป็นยังไงบ้าง
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม เส้นที่เคยตึงไม่ตึงแล้วครับ
ไม่ตึงแล้วสามารถใช้ชีวิตได้ปกติเดินได้
เดินได้ปกติก็เดินได้แต่ไม่คล่อง โดยเอาไอ้เนี่ยดีบูนเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
รู้สึกจะคล่องกว่าเดิมแล้วก็เบาที่เคยตึงก็ไม่ตึงแล้วครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อค่ะสุดยอดมากๆเลยนะคะก็ถ้าบุ๊กถามความประทับใจอะค่ะว่าตอนนี้นะคะพี่สมพานประทับใจอะไรในผลิตภัณฑ์ดีบูนบ้างคะ
ก็ประทับใจนะครับว่าที่ทานมาแล้วคือมัน ใช้ได้จริงแล้วก็หายจริงครับ
อืมค่ะตัวนี้ก็การันตีจากผู้ใช้จริงเลยเนาะค่ะ
ครับปกติผมก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่หรอก <chuckles> เพราะว่ามันเยอะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ทุกวันนี้
อ๋อแต่ตอนนี้มั่นใจมากเลยเนาะถ้ามีคะแนนให้ดีบูนสัก10คะแนนพี่สมพานให้เท่าไรคะ
ใช่ครับ ก็เกิน10เลยครับ
โอ้โฮมี10ให้เกิน 10เลยนะ
ครับ
ว่าปวดหลังล้าวลงขา
ค่ะ อือฮึ
ล้าวสะโพกลงขาแล้วก็เวลากลางคืนก็จะปลุกปวดเกร็
ค่ะ อือฮึ
งชา
ค่ะ
ปวดมากเดินไม่ได้มาเป็นระยะเวลานาน
อืมนาน
10 กว่าปีแล้วที่ปวดรักษามา
โอ้โฮ ค่ะ
ก็ใช้แต่ฉีดยา
อือฮึ
แล้วก็กินยา ฉีดยานี่ทุก2 อาทิตย์ค่ะ
ค่ะทุก 2 อาทิตย์ค่ะ
ทุก 2 อาทิตย์นะคะแต่พอมารู้จักกับดีบูล ก็ รู้สึกว่าประทับใจนะคะเพราะว่าเริ่มทานได้ไป5 ซอง
ค่ะ
ก็อาการปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด
อืม
หลังจาก10 ซองก็เดินเพื่อนชวนเดินขึ้นเขา
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปโดยที่ไม่แน่ใจว่าจะเดินกลับได้หรือเปล่า
<chuckles> ค่ะ
ตอนก็อายุเท่านี้แล้วเนาะ64 ปีแล้ว
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปจนถึงขนาดนั้นได้ก็ยังตกใจลุงเขาก็บอกว่า
ค่ะ
ไม่อยากกลัวไม่น่าเชื่อก็เลยลุงก็เลยต้องให้ลูกเอารถไปรับกลับอะค่ะ
อืมค่ะ
แต่เดินได้แล้วคืนนั้นกลับมาบางถ้าเป็นปกติแล้วจะเดินไม่ได้แล้วนอนอย่างเดียวแต่รู้สึกไม่รู้สึกปวดเลยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะก็เรียกได้ว่าเมื่อก่อนน่ะมีอาการปวดนะคะก็เห็นบอกว่าเวลาขึ้นรถเนี่ยคุณลุงก็ต้องช่วยพยุงใช่ไหมคะ
ค่ะปวด ใช่คุณลุงต้องอุ้มขึ้นช้อนก้นขึ้นเลยอะค่ะ
อืม อ๋อค่ะหลังจากที่ทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนก็อาการปวดหายไปเกร็งขาล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ หายหมดค่ะ
หายหมดแล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตขึ้นเขาได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
โอ้โฮสุดยอดผลลัพธ์เลยนะคะค่ะก็ถ้าเกิดว่าถามความประทับใจคุณป้าค่ะประทับใจยังไงกับผลิตภัณฑ์ดีบูนบ้างคะ
ค่ะ ก็ประทับใจมากนะคะก็คือว่าเราสัมผัสมาเยอะทั้งฉีดยาทั้งกินยา
อือฮึ
ฉีดยาในเข็มละ 4,000 กว่าก็ฉีด
ค่ะ
แต่ไม่หายก็คือมาตัวนี้
ค่ะ
คนอื่นเขาคิดว่าแพงราคาแค่นี้
ค่ะ
แต่ว่าเรามาสัมผัสแล้วมันเทียบคุณค่าไม่ได้
ค่ะ อืม
มันคุ้มจริงๆค่ะ
โอ้โฮสุดยอดมากๆเลยลูกค้านะคะมีปัญหาปวดข้อปวดเข่าแล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าที่ชื่อว่าผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้นะคะและอาการปวดเข่าเห็นผลชัดเจนและไวมากๆเลยนะคะวันนี้ลูกค้าอยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆเดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากคนใช้จริงกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณลุงชื่อคุณลุงอะไรคะ
คุณรัชเดชฮะ
รัชเดชเนาะเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
ครับ จังหวัดสระบุรีนี่แหละครับ
สระตอนนี้คุณลุงอายุเท่าไรแล้วคะ
72ฮะ ครับ
72เมื่อก่อนทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ก็เป็นนักการเมืองมาตลอด
อ๋อเป็นนักการเมืองนะคะ
ครับ
วันนี้นะคะคุณลุงก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆโดยการที่เมื่อก่อนเห็นว่ามีอาการปวดเข่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อยากให้คุณลุงเล่านิดหนึ่งอะค่ะว่าตอนที่ปวดมีอาการปวดยังไงบ้างคะ
คือสองเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับคือผมประมาณปวดประมาณ2 เดือน
ค่ะ
ผมก็รู้แล้วว่าเข่าเสื่อม
ค่ะ
ครับเข่าเสื่อมคนนี้ก็ ไม่ก็ยังไม่สั่งอ่ะคือเปิดดูก่อนว่ามันมีแล้วแต่ยังไม่ได้สั่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเอ๊ะทดลองนู่นทดลองนี่
ค่ะ
เอ๊ะมันก็ไม่หายไม่หายว่าผมก็ตัดสินใจสั่ง
อ๋อก็คือเมื่อก่อนเคยทดลองทานตัวอื่นมาแล้วแต่ว่าไม่เห็นผล
ประมาณ2 เดือน คือถ้าตัวอื่นก็ไม่ได้ทานฮะคือผมทดลองทางแพทย์ทางเลือกอะครับไปกดมั่งไปอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ อ๋อไปนวดมาบ้างไปทำอ๋อค่ะแต่ก็ไม่ดีขึ้นเนาะ
ไปนวดบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ ไม่ดีขึ้น
แล้วเห็นตัวโฆษณาดีบูนจากช่องทางไหนคะ
ช่องทางYouTube เนี่ยครับครับ
ยูทูบเนาะก็เห็นบุ๊กออกก็เรียกได้ว่าเห็นแล้วแบบเห็นคนลูกค้าบุ๊กที่เขาทานให้สัมภาษณ์ก็ทานดีแล้วก็เลยอยากจะลองบ้างใช่ไหมคะ
ครับก็ทดลองจะทดลองดูฮะ
อ๋อค่ะแล้วหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะเรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไรคะ
คือซองแรกเลยนะครับผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรก
อือฮึ
แล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ทานเรื่อยๆแล้วก็พอถึงจนครบก็หายเลย
ค่ะ ค่ะ
5 ชุดหนึ่ง
5 ซองนะคะก็เรียกได้ว่าทานดีขึ้นตั้งแต่1ซองแรกนะคะเพราะว่า1 กล่องนี้มันมี5ซองพอทานครบ5ซอง1กล่องตอนนี้เห็นคุณลุงบอกว่ากล้าพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าตอนนี้อาการหายปวดแบบปลิดทิ้งเลย
เดือนหนึ่ง ครับซองแรก ครับหายหายหายแน่นอน
หายแน่นอนนะคะ
หาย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 100%นะ
โอ้โฮสุดยอดมากๆเลยไหมคะค่ะ
ครับใช่ครับ
ก็เดี๋ยวอยากให้คุณลุงอะค่ะช่วย แนะนำนะคะว่ากรณีคนที่มีปัญหาแบบนี้ให้มั่นใจในผลิตภัณฑ์ดีบูนน่ะค่ะให้แนะนำเลยค่ะ
ครับ ครับก็พวกที่เป็นปวดเข่านะครับก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับผมทดลองมาทุกอย่างแล้ว
ค่ะ อืมค่ะ
ครับนะครับก็ ในเมื่อทานดีบูลแล้วดีขึ้น นะครับก็ถือว่าอยากจะ สร้างคุณภาพ ก็ดีๆเนี่ยก็หันมาทานดีบูลกันนะครับหายแน่นอนครับคือไม่มีว่าจ้างแน่นอนจะเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ <laughs> ครับ
อ๋อค่ะขอบคุณนะคะน่ารักมากๆเลย
ครับ